มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มแรก แต้มแรกมาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรก นี่ ตัว นี่ครับ แต้มแรก แต้มแรก โอ้ โอ้ ดอกกำลัง งามเลย ครับ สวัสดีครับยามเช้า คืนที่สอง ครับสำหรับ เช้านี้ก็ มา ยามหนูคือเก่าครับ เป็นเช้าที่สดชื่นและอากาศ เย็นสบาย ครับจั่งใดก็ขอฝากช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับกับ ขอให้พ่อพ่อแม่พี่น้องกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องห่อข้าวใหญ่ด้วยนะครับ ไปไปเบิ่ง ไป ยามหนูกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า ไปคือบ่คือสิมันบ่มัน คือจั่งใด มาแรก วงก็เป็นจั่งซี้นะ โอ้ บ่คือบ่คือ นี่ ผมผ่านบ่วงไปซื่อๆครับเนี่ย อุตส่าห์ ปักไว้ ไปครับ โอ้ บ่คือเลย ครับไปต่อ หมานบ่เนาะเช้านี้เว้ยมีตัวให้เบิ่งจักหน่อยบ่ ฮะ คือเงียบแท้ คือเงียบแท้ เออ เงียบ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  บ่มีตัวให้เบิ่งเลย ไปไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ บ่คือบ่คือ เจอ คือเป็นจั่งซี้เช้านี่โอ้มีเอื้ออะเอื้ออะนะ เออ โอ้อย่าง อย่างสน นี่สิ บ่มีผ่านเลยครับ บ่ต้องบุ ไปแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าเช้า เออ บ่คือบ่คือบ่คือ ครับเบิ่งต่อ ครับพี่น้อง ยุบยุบนั่นนั่นนั่นโตไม่โตไม่โตเอาละเอาละแต้มแรกเช้านี้ เดี๋ยวครับเบิ้งเบิ้ง เฮ้ยตัวใหญ่บ่ โอ้ โต คือคืออยู่เลย คือคืออยู่คือคืออยู่ มาแล้วแต้มแรกครับแต้มแรก ครับเดี๋ยวขอ ปลดหนูก่อนนะครับ ไปครับเบิ้งต่ออีก เอาเอาเอา บ่งลุ่มครับบ่งลุ่ม นี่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  นั่นนั่นนั่นเช้านี้แต้มสองครับเช้านี้แต้มสอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับ แต้มสองแต้มสอง อืม ครับเดี๋ยวขอ ปลดหนูทุกคนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอปลดหนูนะครับ เอา แต้มสามแต้มสามเช้านี้ครับแต้มสามเช้านี้ครับมาแล้วแต้มสาม แม่บอกอุดตูดเลยอุดตูดไงเลยครับ แต้มสามครับแต้มสาม นะครับ นี่ครับ เออใครคือคือคือไปสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮะฮะ โอ้บอกอุดตูดใหญ่เลยครับ อุดตูดใหญ่เลย นี่ครับนี่ของหุ้น เดี๋ยวเดี๋ยว ปลด ปลดขอปลดก่อนนะครับ จัดการก่อนขอจัดการก่อนมาเช้านี้แต้มเป็นสามครับ คือคือคือแบบนี้ โอ้ไปตามมาหาอยู่ครับเป็นหา มันอยู่แบบนั้นแบบนี้ครับ ครับกับสรุปผลงานเช้านี้ครับ สรุปผลงานเช้านี้ด้วยครับ เช้านี้เช้านี้ขีดแต้มมาดูกันครับ นี่ครับนี่ครับสรุปผลงานเช้านี้ครับ สามแต้มครับสามแต้ม นี่ครับตัวใหญ่ๆกับหนูไซส์กระจิ๋ว ก็ พอดีครับกำลังกรุบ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  นี่ครับรวมเป็น คืนนี้คืนที่สองก็ <coughs> เป็นสี่แต้มครับเมื่อคืนนี้มาเลาะเบิ้ง ครั้งหนึ่งครับ แต่หนึ่งตัว เอ้เช้านี้มาสรุปผลงานเลยรวมเป็นสี่ตัวครับ คืนนี้ ครับ ผลงานคืนที่สองนะครับวันที่สองนะครับที่มาดักบ่วง หาอยู่หากินครับตามภาษา คนบ้านๆกับหนุ่ม <coughs> โอ้ย นี่นะครับการอยู่หาอยู่หากิน เช้านี้ครับ สรุปผลงานสามตัวบวกกับ เมื่อคืนนี้หนึ่งแต้มเป็นสี่ตัวครับ โอ้ คือว่า เกินคาดครับเกินคาดเกินคาดหมานคือเก่าครับ สำหรับเปิดฤดูกาลวันที่สอง แฮ่คักบอคักบอบาดเลย นี่นะครับ สรุปผลงานเลย สามตัวเช้านี้กับเมื่อคืนหนึ่งตัวรวมเป็นสี่ตัว โอ้ดีใจอยู่ครับพี่น้อง กับการ มาหาอยู่หากินต่างแดนครับ ไม่เคยมากก็ได้มาครับมาอยู่ นี่ครับแถวสุพรรณครับ บ้านแม่เฒ่า นี่ นี่นะครับบรรยากาศ กับเช้านี้เลย ไปครับ ไปเฮ็ดบัดนี้ หาเราก็ต้องไปเฮ็ด เฮ็ดเราต้องกิน กินเราก็มาหาไหม นี่ เออไปอวดพี่น้องนั่นดีเนาะตื่นเต้นตื่นเต้นครับดีใจดีใจครับ กับผลงาน สามตัวเช้าดี <laughs> เออใครอยู่ใครอยู่ ครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตั้งแต่ก็ ขอ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับ ตั้งแต่ก็ขอฝากกดติดตามน้ำเด้อครับ เอฟ ซี ใหม่ ที่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างดึงต่างแดนก็ ให้มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับให้มากดมาขอเบิ้งในเด้อครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ้ง ต่อไปก็มีเป็นคลิปอย่างก็ติดตามกันครับ ครับชาตินี้ครับ สวัสดีครับผม